สวัสดีค่ะนักเรียนและก็นักเรียนที่อยู่ปลายทางทุกโรงเรียนนะคะและคุณครูที่อยู่ปลายทางทุกท่านวันนี้เราพบกันในชั่วโมงที่สามนะคะในวิชาประวัติศาสตร์นะคะซึ่งเด็กๆของคุณครูนั้นก็จะได้เรียนทุกวันอังคารชั่วโมงที่สามนะคะเราพบกันสัปดาห์ละหนึ่งครั้งในวิชาประวัติศาสตร์เพราะฉะนั้นเด็กๆเบื่อยังคะเบื่อเรียนหรือยังลูก ยังไม่เบื่อใช่ไหมคะดีมากเลยเพราะว่าเด็กๆก็ต้องเป็นไงคะลูก ศึกษาเรียนรู้เรื่องราวต่างๆนะคะที่อยู่รอบตัวเราในแต่ละวันน่ะเด็กๆจะเห็นว่าเรามีข่าวเรามีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเช่นนะคะวันนี้อากาศที่หัวหินดีไหมคะวันนี้ฝนตกไหมลูก ฝนไม่ตกนะคะวันนี้เมื่อวานนี้ฝนตกวันนี้ฝนไม่ตกแตกต่างกันหรือยังคะ แตกต่างกันแล้วนะคะแต่เด็กๆทราบไหมคะว่าตอนนี้มีข่าวอยู่ทางภาคเหนือฝนตกน้ำท่วมแล้วก็หลายจังหวัดที่เกิด ภาวะน้ำท่วมได้ยินข่าวไหมคะลูก อ้าวใครรู้บ้างว่าจังหวัดอะไรบ้างที่มีข่าวน้ำท่วม กรุงเทพมาแล้ว อ้าวทางภาคเหนือคุณครูเฉลยก็แล้วกันเพราะว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนั้นนะคะยังจำไม่ค่อยได้จังหวัดที่มีน้ำท่วมหนักตอนนี้นะเพื่อนๆปลายทางเราก็น่าเห็นใจนะคะก็คือจังหวัดน่านนะคะจังหวัดพะเยา นะที่มีน้ำ ท่วมสูงแล้วก็เกิดปัญหากับประชาชนหลายๆอำเภอนะคะเพราะฉะนั้นภาคเหนือก็เป็นไงคะลูก วิกฤตเรื่องน้ำท่วมนั่นก็คืออะไรภัยธรรมชาตินั่นเอง นะคะภัยธรรมชาติเราก็เจอ ภัยธรรมชาติแต่เราเจอน้อยหน่อยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันรักษาอะไรลูกจะได้ภัยธรรมชาติจะได้น้อยๆลงในแต่ละปี รักษาอะไรเด็กๆทราบไหม ทราบไหมคะใครตอบคุณครูได้บ้าง เช่น เราเรียกว่า รักษาสิ่งแวดล้อมเช่นช่วยกันปลูกอะไรคะ เก่งมากเลยนะคะปลูกต้นไม้ ลดภาวะโลกร้อนเมื่อเราปลูกต้นไม้เยอะๆนะคะดินก็จะเป็นไง สามารถที่จะรองรับน้ำฝนที่ตกมาทำให้เรามีอะไรลูก สิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นนั่นคือการแก้ปัญหาระยะยาว เพราะฉะนั้นระยะสั้นก็เป็นไงก็ต้องแก้ปัญหากันไป วันนี้ก่อนจะเรียนนะคุณครูก็มีข่าว ในพระราชสำนักเด็กๆดูข่าวประมาณสองทุ่มไหมคะลูก ดูไหมคะ ดูมีข่าวอะไรบ้างคะ เมื่อวานนี้ใคร มีมีภาพข่าวของใครบ้าง ของใครบ้างคะลูก อ่าไม่เป็นไรนะคะเราฝึกคุณครูฝากนะเด็กๆยังไม่ง่วงใช่ไหมสองทุ่มเนี่ยประมาณสองทุ่มไม่ว่าจะเป็นช่องห้าช่องสามช่องเจ็ดช่องเก้าเราก็จะมีข่าวในพระราชสำนักอ่ามาดูจากหนังสือพิมพ์วันนี้ นะคะให้เด็กๆได้ เห็นไปพร้อมๆกันนะคะ หนังสือพิมพ์เดลินิวส์วันนี้ คุณครูขอ นำมา กับของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและพระบรมวงศานุวงศ์นะคะข่าวนี้เด็กๆใครดูแล้วเมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้ใครดูแล้วคะใครเห็นข่าวนี้บ้าง อ้าวยกมือขึ้นโอ้เก่งมากเลยนักเรียนปลายทางแล้วลูกปลายทางทุกจังหวัดดูข่าวนี้หรือไม่นะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จออกณห้องประชุมชั้นสิบสี่อาคารเฉลิมพระเกียรติที่โรงพยาบาลศิริราชนะคะพระราชทานพระบรมราช วโรกาส นะคะ ให้คณะ กราบบังคมทูลถวายรายงานโครงการแก้ไขปัญหาจราจร รอบโรงพยาบาลศิริราชนะคะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท่านได้ ตรัสถึงอำเภอหัวหินของเราด้วยนะคะเราเป็นชาวหัวหินเราเป็นไงคะภูมิใจมากเลยเพราะว่า เราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงทางด้านการคมนาคม โดยเฉพาะเกี่ยวกับทางรถไฟ เด็กๆเคยนั่งรถไฟยังคะ เคยนั่งแล้วเด็กๆรู้จักรถไฟไหมคะ รู้จักเพราะว่าสมัยที่เราอยู่อนุบาลเนี่ย ด้านหลังอนุบาลของเราเนี่ยก็จะมีรถทางรถไฟใช่ไหมลูกรถไฟวิ่งทุกวันเลยวันละไม่ทราบว่ากี่เที่ยวเด็กๆเป็นไงได้ยินเสียงรถไฟก็ต้องวิ่งมาดูที่หน้าต่างแล้วก็เป็นไงโบกมือบายบายใช่ไหมคะอ่ะคุณครูเห็นอยู่ประจำเพราะฉะนั้นนี่ก็คือให้เห็นถึงอะไรลูกการคมนาคมต่อไปนั้นเราจะได้รวดเร็วขึ้นแล้วก็เป็นไง จะได้ ความปลอดภัยสูงขึ้นอันนี้คุณครูก็นำข่าวมาฝาก อ่ะอีกภาพหนึ่งนะคะ พระเจ้าหลานเธอ พระองค์เจ้าพัชรกิติยาภานะคะ เสด็จไปประกอบพิธีวางศิลาฤกษ์ วิหารพระมงคล สิทธิการนะคะ หลวงพ่อพูนณวัดไผ่ล้อมตำบลพระปฐมเจดีย์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมนี่ก็เป็นข่าวในพระราชสำนักมาให้เด็กๆได้ ได้ศึกษาเรียนรู้และเราก็เป็นไงคะลูกได้เห็นว่าคนไทยเรานั้นมีความสุขมีความภาคภูมิใจที่เรามีสถาบันพระมหากษัตริย์แล้วเราก็มี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบันนะคะที่เป็นที่รักของเราและเป็นที่อะไรลูก ภาคภูมิใจของคนไทยที่เราเกิดมาเป็นคนไทยแล้วก็เกิดมาใต้ร่ม พระโพธิ นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆจะเห็นว่าช่วงนี้ อีกข่าวหนึ่ง ข่าวอะไรคะ การอะไรลูก การเลือกตั้งนะคะเด็กๆจะเห็นว่านี่แหละบรรยากาศของการเลือกตั้งต่อไปนี้เราจะเห็นคนไทยนั้นลุกขึ้นมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงของเราในการเลือกตั้งเด็กๆเลือกตั้งได้ยังคะลูก ยังเอาแต่คุณครูบอกล่วงหน้านะเด็กๆของคุณครูป หนึ่ง แล้วมีสิทธิ์จะเลือกพี่ประธานนักเรียนในเดือนหน้าคุณครูเตรียมงานแล้วเดือนหน้าเราจะมาเลือกแบบนี้แหละเลือกประธานนักเรียน ตามที่นักเรียนเห็นว่าพี่ คนที่จะสมัครเป็นประธานนักเรียนนั้น มีนโยบายสำคัญที่เด็กๆชอบนะคะเช่นเดียวกันระดับประเทศเราก็ต้องเป็นไงคะลูก คุณ ให้คุณพ่อคุณแม่ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียง นะคะเพราะฉะนั้นเราจะไม่เครียดกับเรื่องการเมืองแต่เราก็เป็นไงคะลูก ดูแลบ้านเมืองของเราให้สงบ ปลอดภัยและก็เป็นไงคะ ช่วยกันนะคะทั้งคุณครูทั้งเด็กๆทั้งคุณพ่อคุณแม่ช่วยกันนำพาประเทศของเราให้ ก้าวหน้านะคะนี่ก็เป็นบรรยากาศ ของการเลือกตั้งในที่ต่างๆจากหนังสือพิมพ์นะคะเป็นการประชาสัมพันธ์ให้ให้มีเห็นว่าขั้นตอนการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งเป็นอย่างไร เด็กๆตามคุณพ่อคุณแม่ไปดูได้ไหมลูก ได้ไหมคะ ได้นะคะเด็กๆก็ไปดูได้แล้วก็เป็นไงเรียนรู้วิถีชีวิตของคนไทยไว้ เห็นไหม บางคนคุณแม่ก็จูงไปด้วยนะคะจูงเราไปด้วยเพื่อให้เราได้เห็นอะไรบรรยากาศของการเลือกตั้งนี่ก็เป็นภาพหลายๆสถานที่นะคะคุณครูก็นำมาจากหนังสือพิมพ์ Daily News นะเพื่อ ให้เราได้เห็นว่าเนี่ย สัปดาห์นี้วันอาทิตย์ตรงกับวันอาทิตย์ที่สามกรกฎาคมคุณพ่อคุณแม่ก็ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเราก็ไปด้วยเราจะได้ไปเห็นว่าเราจะได้ช่วยกันดูแลประเทศชาติบ้านเมืองของเราอย่างไรนะคะคุณครูฝากไว้ด้วยเอาละค่ะ เรามาถึงเตรียมความพร้อมในการเรียน เอาเด็กๆลุกขึ้นยืนนะคะเราจะมาฝึกกายบริหารเคลื่อนไหวประกอบเพลงนะคะให้เด็กๆนั้นฝึกความพร้อมและก็เป็นไงลูกเตรียมตัวในการเรียนนะคะ ทั้งหมดยืนขึ้นทั้งนักเรียนต้นทางและนักเรียนปลายทางนะคะลูก เอาละค่ะทั้งหมดจัดแถว เก่งมากเลยนะคะทั้งหมดแถวตรง วันนี้น่ารักมากนะคะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับ ทับสามนะคะวันนี้ เดี๋ยวเราจะมากายบริหารพร้อมๆกัน
แตะแตะแตะแล้วตบมือ แตะแตะแตะ แล้วตบมือ ชูแขนทั้งสองไว้ แล้วก็หมุนไปให้รอบตัว ตบตบตัก แล้วยักเอว ตบตบตัก แล้วยักเอวเกาะแขนทั้งสองไว้
ร้องไปด้วยนะคะลูกร้องไปด้วย
แล้วใส่ตัวเราให้ขึ้นลง สลัดแขน แล้วตบมือ สลัดแขน แล้วตบมือ ชูแขนทั้งสองไว้ แล้วก็หมุนไปให้รอบตัว ผงกหัว แล้วยักเอวผงกหัว แล้วยักเอวเกาะแขนทั้งสองไว้ แล้วใส่ตัวเราให้ขึ้นลง แตะแตะแตะแล้วตบมือ แตะแตะแตะ แล้วตบมือ ชูแขนทั้งสองไว้ แล้วก็หมุนไปให้รอบตัว ตบตบตัก แล้วยักเอว ตบตบตัก แล้วยักเอวเกาะแขนทั้งสองไว้ แล้วใส่ตัวเราให้ขึ้นลง สลัดแขน แล้วตบมือ สลัดแขน แล้วตบมือ ชูแขนทั้งส องไว้แล้วก็หมุนไปให้รอบตัวผงกหัวแล้วยักเอวผงกหัว
อ่าพังอกหัวยังไง
แล้วยักเอวเกาะแขนทั้งสองไว้แล้วใส่ตัวเราให้ขึ้นลง แตะแตะแตะแล้วตบมือแตะแตะแตะ แล้วตบมือชูแขนทั้งสองไว้แล้วก็หมุนไปให้รอบตัว
ร้องไปเลยลูก ให้รอบตัว
ตบตบตัก แล้วยักเอวตบตบตัก แล้วยักเอวเกาะแขนทั้งสองไว้แล้วใส่ตัวเราให้ขึ้นลงสลัดแขนแล้วตบมือสลัดแขนแล้วตบมือชูแขนทั้งสองไว้แล้วก็หมุนไปให้รอบตัวผงกหัวแล้วยักเอวผงกหัวแล้วยักเอวเกาะแขนทั้งสองไว้แล้วใส่ตัวเราให้ขึ้นลง
เป็นไงคะ วันนี้เด็กๆของคุณครูน่ารักมากนะคะเอาละตอนนี้เรากิจกรรมขั้นที่หนึ่งในการเตรียมความพร้อมของเราเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆปลายทางเรียบร้อยยังคะ เรียบร้อยแล้วเราก็มานั่งตัวตรงนะคะเราจะไม่คุยกันแล้วเราจะพร้อมที่จะเรียนกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่หนึ่งพร้อมไหมยังลูก อ่ากลุ่มที่หนึ่ง ปรบมือหนึ่งครั้ง อ่ะกลุ่มที่สองยังไม่ยังลูกยังกลุ่มที่หนึ่งปรบมือสองครั้ง กลุ่มที่หนึ่งปรบมือสามครั้ง โอ้นะคะตอนนี้เป็นไงเริ่มที่จะพร้อมเพรียงขึ้นเพราะว่าสมาชิกจะเริ่มนับจังหวะถูกแล้วคราวนี้เรามาฟังเสียงกลุ่มที่สองบ้างดีไหมคะ กลุ่มที่หนึ่งตั้งใจฟังนะลูกแล้วไม่ต้องปรบมือนะกลุ่มที่สองปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง โอ้เป็นไงคะกลุ่มที่หนึ่ง ดีไหมคะ ดีกลุ่มที่สองตะกี้กลุ่มที่หนึ่งปรบมือเสียงดังดีไหมลูก ใส่หน้าทำไมล่ะ ไม่ดี เขายังชมเราว่าดีเลยเราก็ต้องชมเขาบ้างสิดีไม่ดีคะ โอ้เก่งมากเอาละค่ะวันนี้ ดูสิกลุ่มที่หนึ่งยิ้มแล้วนะคะคุณครูให้คะแนนดีกว่ากลุ่มที่สองอยากได้คะแนนเปล่า กลุ่มที่หนึ่งอยากได้คะแนนไหมคะ อ่า เพื่อนเพื่อนปลายทางอยากได้คะแนนหรือเปล่าคะ อ๋ออยากได้วันนี้น่ารักมากกลุ่มที่หนึ่งคุณครูให้หนึ่งพันคะแนน อุ้ย กลุ่มที่สองหนึ่งพันคะแนน โอ้เสียงผู้หญิงฟังดังกว่าผู้ชายนะ นักเรียนปลายทางโรงเรียนละหนึ่งพันคะแนนค่ะ โอ้แม่พอบอกปลายทางนี่เสียงดังกว่าต้นทางซะอีกนะเก่งมากๆเลยวันนี้เอาละค่ะคราวที่แล้วเราเรียนในเรื่องอะไรลูก การ เรื่องเวลา